สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูเบียร์อีกครั้งนะคะ กับคลิปการสอนวิชาการงานอาชีพค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูเบียร์จะมาสอนหัวข้อเกี่ยวกับ การกวาดบ้านกันนะคะ เด็กๆอยู่ที่บ้านได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่กวาดบ้านกันบ้างไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูเบียร์ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการกวาดบ้านที่ถูกวิธีนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างและมีวิธีกวาดอย่างไรนะคะ การกวาดบ้านก็คือเป็นงานที่ทำความสะอาดพื้นบ้านให้สะอาดนะคะ ให้ปราศจากฝุ่นและเศษละอองต่างๆนะคะ ไม่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์แมลงต่างๆนะคะ ซึ่งในการทำความสะอาดพื้นนะคะ บ้านแต่ละบ้านก็จะมีพื้นบ้านที่แตกต่างกันนะคะ อย่าง ในสไลด์นี้นะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นะคะ ก็จะมี ลักษณะอันแรกอันนี้นะคะ ก็คือพื้นที่เป็นพื้นไม้นะคะ อันที่สองอันนี้นะคะก็คือเป็นพื้นกระเบื้อง อันที่สามก็คือเป็นพื้นปูนซีเมนต์นะคะ ที่ขัดเรียบ นะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็คือเป็นพื้นปูนซีเมนต์ที่ขัดหยาบ อันนี้ก็คือลักษณะของพื้นบ้านของแต่ละบ้านที่แตกต่างกัน ซึ่งก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดพื้นบ้านแต่ละประเภทแตกต่างกันด้วยนะคะ เด็กๆก็จะต้องเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสมกับงานที่ใช้กวาดบ้านกันค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการกวาดบ้านนะคะ มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ อันแรกเลยนะคะที่นักเรียนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เราเรียกอุปกรณ์นี้ว่าไม้กวาดดอกหญ้านะคะ ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ ใช้กวาดพื้นที่เป็นลักษณะพื้นที่เรียบๆนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่แห้งด้วยนะคะ เช่น พื้นไม้ พื้นกระเบื้องนะคะ หรือเป็นพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบนะคะ เราสามารถใช้ไม้กวาดดอกหญ้าเนี้ยทำความสะอาดกวาดพื้นได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนใช้เสร็จแล้วนะคะ วิธีการดูแลรักษาและการจัดเก็บไม้กวาดดอกหญ้าก็คือ เมื่อนักเรียนใช้เสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนต้องเคาะฝุ่นเศษฝุ่นออกจากไม้กวาดดอกหญ้าก่อนนะคะ โดยการเคาะเบาๆนะคะ เคาะบริเวณไหนได้บ้างนักเรียนไปเคาะที่ถังขยะนะคะ ให้เศษฝุ่นเนี่ยตกลงไปในถังขยะนะคะ จากนั้นเราก็นำด้ามไม้กวาดเนี่ยไปแขวนไว้ที่ตะปูก็ได้นะคะ หรือที่บ้านนักเรียนไม่มีที่แขวนนะคะ ถ้านักเรียนจะเอาวางไว้เนี่ย นักเรียนควรจะวางด้ามไม้กวาดให้ตั้งขึ้นนะคะ เหมือนในภาพนี้นะคะ เพื่อเป็นการ ยืดอายุการใช้งานของไม้กวาดให้ใช้ได้ยาวนานขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ อุปกรณ์อันที่2ได้แก่ นี่คือไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ เด็กๆเคยเห็นไม้กวาดทางมะพร้าวไหมคะ ไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ เป็นไม้กวาดที่มีลักษณะเป็นด้ามยาวๆนะคะ แล้วก็บริเวณปลายไม้กวาดตรงนี้นะคะ ก็จะทำมาจากก้านมะพร้าวนั่นเองนะคะ ลักษณะพื้นที่ต้องใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ ก็คือต้องเป็นส่วนใหญ่จะเป็นใช้กับพื้นที่มีลักษณะขรุขระนะคะ ก็คือเป็นพื้นปูนซีเมนต์ที่ยังไม่ขัดหยาบนะคะ หรือไม่ก็เป็นพื้นที่มีลักษณะเปียกนะคะ เราสามารถใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวในการทำความสะอาดกวาดพื้นได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ไม้กวาดทางมะพร้าวยังสามารถกวาดเศษใบไม้ หรือกวาดที่สนามหญ้าก็ได้นะคะ เมื่อนักเรียนใช้เสร็จแล้วนะคะ วิธีการดูแลรักษาและการจัดเก็บไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ ก็คือ คล้ายกับไม้กวาดดอกหญ้าเลยนะคะ ไปเคาะเศษผงออกก่อนนะคะ จากนั้นก็นำไปแขวนหรือเอาไปตั้งไว้นะคะ โดยใช้ด้ามไม้กวาดให้วางตั้งบนพื้นเหมือนกันนะคะ นี่ก็คือเป็นไม้กวาดที่ใช้ในการทำความสะอาดพื้นค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะ ได้แก่ที่ตักผงค่ะ ที่ตักผงนะคะ ใช้สำหรับตักเศษฝุ่นละอองที่นักเรียนใช้ไม้กวาดมากวาดกองรวมกันไว้นะคะ เราก็สามารถ ใช้ไม้กวาดกวาดเข้าไปในที่ตักผงนะคะ เพื่อที่จะนำขยะไปทิ้งลงถังนะคะ วิธีการดูแลรักษาและการจัดเก็บนะคะ เมื่อนักเรียนใช้ที่ตักผงเสร็จแล้วนะคะ หลังจากใช้งานแล้วนักเรียนก็ล้างให้สะอาดนะคะ จากนั้นคว่ำไว้ให้แห้งหรือผึ่งลมไว้ให้แห้งนะคะ จากนั้นก็นำมาแขวนไว้หรือตั้งไว้ที่มุมห้องก็ได้ค่ะ อุปกรณ์ถัดมานะคะ ได้แก่ที่ถังขยะค่ะ ถังขยะก็คือใช้สำหรับรองรับขยะประเภทต่างๆภายในบ้านนะคะ ซึ่งนักเรียนก็เลือกทิ้งได้ตามลักษณะของขยะ นะคะ วิธีการดูแลรักษาก็คือเมื่อถังขยะเต็มถังแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำขยะไปทิ้งในที่ที่ชุมชนของนักเรียนจัดไว้ให้นะคะ หลังจากนั้นก็ล้างถังขยะให้สะอาด คว่ำไว้ให้แห้งนะคะ แล้วค่อยนำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้รู้จักอุปกรณ์ที่ใช้ในการกวาดบ้านครบแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูวิธีการกวาดบ้านที่ถูกวิธีกันบ้างนะคะ ว่ามีวิธีการอย่างไรนะคะ วันนี้คุณครูเบียร์จะ พูดถึงการกวาดบ้าน อยู่2ชนิดนะคะ แบ่งตามประเภทของพื้น อันแรกเลยนะคะก็คือ ลักษณะพื้นที่เป็นพื้นที่เรียบแล้วก็แห้งนะคะ อย่างเช่นพื้นไม้พื้นกระเบื้องหรือพื้นปูนซีเมนต์ที่ขัดเรียบแล้ว นะคะนักเรียนดูจากภาพได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่1เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังกวาดพื้นอยู่ อุปกรณ์ที่ใช้ตรงนี้นักเรียนสังเกตไหมคะว่าอันนี้คือไม้กวาดอะไรคะเนี่ยสำหรับกวาดพื้นแห้งและเรียบ ถูกแล้วค่ะนี่ก็คือไม้กวาดดอกหญ้านั่นเองนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ นักเรียนนำไม้กวาดดอกหญ้ามากวาดบริเวณมุมห้องก่อน นะคะ หรือบริเวณตามใต้โต๊ะใต้เก้าอี้นะคะ กวาดนำมา กวาดออกมากองรวมไว้นะคะ บริเวณบ้าน วิธีการกวาดนะคะ ให้นักเรียนกวาด เศษผงเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ให้มันมากองรวมไว้เป็นกองเดียวกันนะคะ คราวนี้ถ้าบ้านนักเรียนเป็นพื้นกระเบื้อง หรือว่าเป็นพื้นปูนซีเมนต์ที่ขัดเรียบแล้วเนี่ยนักเรียนก็สามารถกวาดได้เลย แต่คราวนี้ถ้าบ้านของนักเรียนเนี่ยเป็นบ้านที่มีลักษณะเป็นพื้นไม้ บ้านพื้นไม้ก็คือเป็นการนำไม้เป็นแผ่นๆเนี่ยมาต่อกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะมี แนวไม้อยู่แนวยาวของไม้ให้เรียนกวาดตามแนวยาวของไม้นะคะ ให้ไปในทิศทางเดียวกัน เสร็จแล้วก็กวาดกองรวมกันไว้นะคะณบริเวณใดบริเวณหนึ่งของบ้านนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ไปนำที่ ตักผงมานะคะ แล้วก็ทำการ กวาดใส่ที่ตักผงนะคะ แล้วก็นำไปทิ้งขยะ ทิ้งลงในถังขยะนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นวิธีที่2นะคะ การกวาดพื้นชนิดที่เป็นพื้นที่ขัดหยาบนะคะ หรือเป็นพื้นผิวที่ขรุขระหรือเป็นพื้นเปียกหรือเป็นพื้นหญ้านะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ นักเรียนนำ ไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ มากวาด ฝุ่นผงและใบไม้หรือใบไม้นะคะ บน พื้น ที่เรียนต้องการกวาดนะคะ ให้เรียนกวาดไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วก็กวาดเบาๆนะคะ อย่ากวาดแรงให้ฝุ่นฟุ้งกระจายนะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนก็พยายามกวาดเศษ ผงหรือเศษใบไม้ให้กองรวมเป็นกองเดียวกัน นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่2นะคะ เด็กๆก็นำ ที่ตักผงมานะคะ แล้วก็นำไม้กวาดทางมะพร้าวเนี่ยกวาดเศษ ฝุ่นผงเศษใบไม้นะคะ ที่เรียนกวาดรวมกันไว้เนี่ยกวาดเข้าไปในที่ตักผงแล้วก็นำไปทิ้งถังขยะนะคะ หากเด็กคนไหนนะคะเป็น แพ้ฝุ่นละอองนะคะ ในการกวาดบ้านเนี่ยนักเรียนก็ควรจะ สวมใส่ ผ้าปิดจมูกนะคะ หรือใช้หน้ากากอนามัยก็ได้นะคะ ปิดปากและจมูกไว้นะคะ แล้วก็ตอนกวาดก็กวาดเบาๆนะคะ เพื่อไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปเกี่ยวกับการกวาดบ้านกันนะคะ สรุปเป็นง่ายๆนะคะ มีการกวาดบ้านก็มีอยู่ 2 วิธี วิธีที่ 1 ก็คือการกวาดพื้นแบบพื้นแห้งแล้วก็เรียบนะคะ สิ่งอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีไม้กวาดดอกหญ้า กับที่ตักผงนะคะ แบบที่ 2 ก็คือการกวาดพื้นแบบขรุขระเป็นพื้นหญ้าพื้นเปียก พื้นถนนแบบนี้นะคะ ที่อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือไม้กวาดทางมะพร้าวที่ตักผง นะคะ คราวนี้ สิ่ง มาถึงงานที่คุณครูอยากให้นักเรียนส่งมาให้คุณครูดูนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราได้ดูคลิปเรื่องการกวาดบ้านไปแล้วนะคะ อยากให้เด็กๆเนี่ยลองให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายวิดีโอ เด็กๆตอน กวาดบ้านมาให้คุณครูดูหน่อยนะคะ อาจจะเป็นกวาดแบบพื้นเรียบและแห้งก็ได้ หรือจะกวาดพื้นแบบขรุขระพื้นถนน หน้าบ้านของนักเรียนก็ได้นะคะเรียนเลือกเอาว่าเรียนจะ ใช้ อุปกรณ์แบบไหนกวาดแบบไหนนะคะ นักเรียนลองส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูหน่อยนะคะ สำหรับการเรียนการสอนวิชาการงานอาชีพวันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ